นายชาตรี จันทร์วีรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สิ้นใจอย่างสงบที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 17 กันยายน 2514 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชาตรี จันทร์วีรชัย อายุ 58 ปี รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เสียชีวิตอย่างสงบที่ห้อง 310 ตึกอายุรกรรมชาย โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ภายหลังเข้ารับการรักษาตัวนานกว่า 1 สัปดาห์ ขณะที่ก่อนหน้านี้เข้ารับการผ่าตัดอาการไส้ติ่งอักเสบที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แต่แพทย์แจ้งญาติว่าพบก้อนเนื้อร้ายในช่องท้อง จึงทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง จนอาการทุเลา จากนั้นได้ย้ายกลับมารักษาที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์กระทั่งเสียชีวิต โดยกำหนดบำเพ็ญกุศลที่คริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์ ภายในโรงเรียนกิตติคุณถนนประจวบสิริ เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ด้านนางแก้วตาจันทร์วีรชัย อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ พี่สาวนายชาตรีกล่าวว่า รู้สึกช็อกเนื่องจากระหว่างพักรักษาอาการที่โรงพยาบาลประจวบยังมีอาการเป็นปกติ หลังจากที่แพทย์ได้ยาให้ตามอาการ และช่วงบ่ายน้องชายได้นอนหลับพักผ่อนตามปกติ แต่พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนอาการเริ่มต้นที่ทำให้ใช้เวลารักษานาน เนื่องจากต้องเข้าผ่าตัดด่วนจากสาเหตุไส้ติ่งแตก ทำให้มีปัญหาการรับประทานอาหารและการขับถ่ายไม่ปกติ สำหรับประวัตินายชาตรี จันทร์วีรชัย เกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2505 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอรุณวิทยา อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขณะรับราชการในกระทรวงมหาดไทย ได้ทำหน้าที่เลขานุการหน้าห้องคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สำหรับตำแหน่งสำคัญ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นนายอำเภอในจังหวัดราชบุรี ต่อมาเป็นนายอำเภอกุยบุรี 3 ปี ก่อนตำแหน่งปลัดจังหวัดระนอง 1 ปี เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2563 จากนั้นมาดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2563